สวัสดีค่ะท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมาดามพารวยนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 9 สิงหาคมนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นการแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ ทางช่องนำเสนอเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการเล่นการพนัน การลงทุนมีความเสี่ยง สูตรทุกสูตรมีทั้งถูกทั้งผิดนะคะ ไม่มีสูตรไหนถูกตลอดไป มันเป็นการวิเคราะห์ตัวเลขนะคะ ให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชม ได้รับฟังเพื่อความบันเทิง บางท่านอาจจะชอบแนวทาง หรือบางท่านไม่ชอบก็เลื่อนผ่านได้นะคะ วันนี้เราก็จะมีสูตรหน่วยบนเดินดีปี 67 นะคะ เดินดีไม่เคยหลุดเข้ามาแล้วต่อเนื่อง 13 งวดนะคะ ท่านผู้ชมไม่ควรพลาดนะคะ จับหลักหน่วยบนได้นี่คือเอาไปถ้ามีเลขในใจนะคะ ก็เอาหน่วยบนนี้ไปใส่ได้เลยนะคะ จะได้ไม่เสียเงินเยอะนะคะ ลงทุนน้อยๆนะคะ ก็ขอให้เข้าอีกเหมือนงวดที่แล้วนะคะ ทุกคนจะได้มีโชคมีลาภกันนะคะ ถูกหวยแล้วก็ได้เงินมากันนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ อันนี้มาดามก็ทำไว้แล้วนะคะ ตั้งแต่เดือน กุมภาพันธ์นะคะ กุมภาพันธ์ถึงเดือน มิถุนายนนะคะทำไว้ก่อนแล้วนะคะ เป็นแนวทางนะคะ ขอพูดย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าสูตรนี้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ แต่ที่ผ่านมานี่คือ เลขเข้าทุกสูตรนี้เข้านะคะ เข้าหลักหน่วยทุกครั้งเลยนะคะ จะมีอยู่ 4 หลักนะคะ 4 หลัก เข้ามาแล้วตั้งแต่เดือนกุมภานะคะ เดือนกุมภา เราก็มาเริ่มช่วยกันทำนะคะ ใครมีสมุดปากกาก็เอามาจดได้เลยนะคะ ลองดูว่าทำได้ไหมนะคะ สูตรก็คือหน่วยบนคูณ4นะคะ ได้เท่าไหร่เราก็มาคูณ2นะคะ แล้วก็เพิ่มแต้มไปอีก1แต้มนะคะ ผลของเดือน7ก็คือ503นะคะ ต่อไปค่ะต่อไปเป็นวันที่16เดือน7นะคะ16เดือน7หน่วยบน ก็คือ3นะคะ3คูณ4ก็กับ12 2คูณ2ก็เท่ากับ4นะคะ บวกแต้มไป4 5 6 7นะคะ ผลก็คือ สลัก เลข3ตัวออก3 3 6นะคะ ต่อไปค่ะต่อไปก็วันที่1เดือนสิงหาคมนะคะ1สิงหาคมหน่วยบนเราคือ6นะคะ6คูณ4 6คูณ4ได้24นะคะ4คูณ2ได้8นะคะบวกเข้าไปเลย8 9 10 11นะคะ ผลสลากกินแบ่งออก0 4 1นะคะเข้าเต็มๆเลยค่ะเลข1เข้าหลักหน่วย ต่อไปนะคะของงวดวันที่16เดือน8นะคะก็คือที่จะถึงนี้นะคะ หน่วยบนเราคือเลข1นะคะ1คูณ4ได้เท่าไหร่ได้4นะคะ4คูณ2 2คงที่นะคะ4 2 8นะคะได้ตัวเลขเดิมนะคะ ได้ตัวเดิม หลักหน่วยของงวดวันที่16สิงหาคมนะคะ2567เราได้8 9 0 1นะคะ หลักหน่วยของวันที่16สิงหาคม ได้8 9 0 1นะคะ สรุป2ตัวบนนะคะ10หน่วยบนวันที่16เดือนสิงหาคม2567นะคะ สรุปให้เลยวันนี้นะคะไม่รีรอนะคะทุกท่านจะได้เอาไปเป็นแนวทางสำหรับซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ สรุป10หน่วยบน
$200,000.
10บนนะคะ
$24,000 for that is cool. That's $3,000 for each player. It's going to go to a
เราจับ10บนกับหน่วยบนมาจับคู่ให้นะคะ ก็จะจับคู่ให้เลยนะคะ10บน2 3 4นะคะ
So far as
หน่วยบน
common thing is
5 6 7 8 9 0 1
Now the red.
จับคู่นะคะ2 5 2 6
A couple days ago.
2 7 2 8 2 9 2 0 2 1 3นะคะ 35 36 37 38 39 30 31
So
ต่อไปนะคะหลัก4ค่ะ 45 46 47 48
In a row here.
49 40 41
All right, let's move to that link. It's in Alan King's Twitter. So Chris is now all in because
41 ไม่น่าจะมานะคะขอตัดออก เลย
one line card. King gets out of the way.
เน้นนะคะ28 29 20 21 38 39 30 31 48 49 40นะคะ
Going there twice.
เอาเลยค่ะนี่จับคู่ให้แล้วนะคะพอจับคู่2ตัวบนให้แล้วก็จะมาสรุปเด่นบน2ตัวนะคะ
Ace for Chris. Doesn't want to see the second ace.
เน้น8 9 0 1นะคะหลักหน่วย
Chris is going to win the first one out. Oh boy. Bunch of outs for Chris here on the second board.
สรุปให้เลยเด่น2ตัวบน
King card is not a jack. Oh, there's a straight.
28 29 20 21
So one of us is going to get stacked. As Chris wins a flip twice.
38 39 30 31 48 49 40 41
So every time somebody gets stacked, somebody
12 ตัวนะคะ12ตัวตรงนะคะเน้นตรงนะคะ
for $5 post,
อาจจะกลับบ้างนิดหน่อยนะคะ
$500 at this time, that's
อาจจะกลับบ้างนิดหน่อย
Boy H at F Boy.
ก็ตัวที่วงกลมให้ก็คือตัวที่เน้นนะคะ
Take
เน้นหลัก1แล้วก็หลัก4นะคะ
and I love taking his money.
2ตัวบนตรงๆ
F Boy, congratulations. You're going to get 500 bucks from Alan.
เอาเด่นเน้นนะคะ5ตัวนะคะ21 31 48 49 40ตัวรองนะคะ รองไว้28 29 20 38 39 30นะคะ เน้นตรงๆ แต่ไปกลับด้วยนะคะ อย่าลืมไปกลับด้วยนะคะซื้อไม่กลับระวังจะตับแตกนะคะ ไปกลับด้วยค่ะ ลงให้แล้วนะคะ วันที่9เดือน8นะคะ2567นะคะ ขอให้มาตรงๆตามนี้นะคะ ขอให้ผู้ชมทุกท่านนะคะ มีโชคมีลาภนะคะ หยิบจับลอตเตอรี่รางตัวไหนก็ขอให้ได้รางวัลนะคะ เซฟไว้เลยนะคะ แคปหน้าจอนะคะ แล้วก็แคปหน้าจอไว้นะคะ ตัวไหนที่ท่านชอบนะคะไม่ก็ให้เลือกเอาตัวนั้นนะคะ ไม่ต้องซื้อตามทุกตัวนะคะ อันนี้ที่ติ๊กไว้คือชอบนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ